ประเทศไทยภูมิใจได้อีกเมื่อนิตยสาร TIME สื่อดังระดับโลกได้ออกมาประกาศรายชื่อ 50 สถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกแห่งปี 2023 นิตยสาร TIME สื่อดังระดับโลกได้จัดอันดับสุดยอดสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกประจำปี 2023 เนื่องจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นกลับมาโลดแล่นอีกครั้งในปี 2023 จึงมีการรวบรวมรายชื่อสถานที่ที่ดีที่สุดของโลก ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมที่ควรไปเยี่ยมชมในปีนี้ โดยมีข่าวที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยเมื่อภาคอีสานกับภูเก็ตของไทยอยู่ในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วย ซึ่งในภูมิภาคอาเซียนมีเพียง 3 สถานที่เท่านั้น และอีกหนึ่งในนั้นเป็นของสปป.ลาว ก่อนอื่นที่จะไปฟังเหตุผลว่าทำไม TIME ถึงได้จัดให้สถานที่ของไทยทั้งสองแห่งได้ติดโผ 50 สุดยอดสถานที่ที่ดีที่สุดของโลก แอดขอชวนทุกท่านมาดูกันว่าทั้ง 50 สถานที่ยอดเยี่ยมนี้มีที่ไหนบ้าง มาชมกันเลยครับ 1 ประเทศโดมินิกา 2 เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน 3 อุทยานแห่งชาติตอเรสเดลไปเน่ ประเทศชิลี 4 ลาดัก ประเทศอินเดีย 5 เมืองเชอร์ชิล แมนิโทบา ประเทศแคนาดา 6 เมืองออร์ฮุส ประเทศเดนมาร์ก 7 เกาะโรอาตัน ประเทศฮอนดูรัส 8 เมืองอาควาบา ประเทศจอร์แดน 9 เมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น 10 เมืองมุซันเซ ประเทศรวันดา 11 เมืองหลวงพระบาง สปป.ลาว 12 เกาะซิลต์ ประเทศเยอรมัน 13 หุบเขาวิลาแมต รัฐโอเรกอน สหรัฐอเมริกา 14 เมืองบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี 15 เขตมายาปาน ประเทศอินเดีย 16 อุทยานแห่งชาติโยเซมิตี รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา 17 กิซาและซัคคารา ประเทศอียิปต์ 18 เมืองเมเดยิน ประเทศโคลอมเบีย 19 ภาคอีสานของประเทศไทย 20 คาบสมุทรฟรีทาวน์ ประเทศเซียราลีโอน 21 เมืองเนเปิลส์ ประเทศอิตาลี 22 เกาะแกงการู ประเทศออสเตรเลีย 23 เมืองเวียนนา ประเทศออสเตรีย 24 เมืองโบสแมน รัฐมอนแทนา สหรัฐอเมริกา 25 เมืองเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก 26 เมืองดากา ประเทศเซเนกัล 27 เกาะเชจู ประเทศเกาหลีใต้ 28 เมืองเบรัต ประเทศแอลเบเนีย 29 ภูมิภาคปังตานัน ประเทศบราซิล 30 เมืองราบัต ประเทศโมร็อกโก 31 อุทยานแห่งชาติโลอังโก ประเทศกาบอง 32 ภูเก็ต ประเทศไทย 33 เมืองลียง ประเทศฝรั่งเศส 34 เมืองแทมปา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา 35 เมืองริโอแกน ประเทศเปอร์โตริโก 36 เมืองทูซอน รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา 37 เมืองวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา 38 เมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา 39 เกาะแพนเทเลเรีย ประเทศอิตาลี 40 เซนต์โมริตซ์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 41 เมืองทิมิโซอารา ประเทศโรมาเนีย 42 เมืองบริสเบน ประเทศออสเตรเลีย 43 เมืองกัวดาลาฮารา ประเทศเม็กซิโก 44 เมืองโอลันเททัมโบ ประเทศเปรู 45 เมืองนาโงย่า ประเทศญี่ปุ่น 46 เทือกเขาชูรู ประเทศเคนยา 47 ทะเลแดง ประเทศซาอุดิอาระเบีย 48 เมืองเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล 49 เมืองชาจา สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ 50 กลุ่มเกาะตูอาโมตู ประเทศเฟรนช์โปลินีเซีย นิตยสาร TIME ได้ให้เหตุผลถึงสาเหตุการเลือกทั้ง 50 สถานที่ไว้ แอดมินขอนำเสนอเพียงในส่วนของประเทศไทยคือภาคอีสานกับภูเก็ตนะครับสำหรับภูเก็ต TIME ได้อธิบายว่ามีชายหาดที่มีชื่อเสียงของภูเก็ตได้ยกระดับการดึงดูดสำหรับครอบครัวด้วยการเปิดตัว Carnival Magic สวนสนุกที่เน้นวัฒนธรรมแห่งแรกของประเทศ สร้างเทศกาลผสมผสานความดั้งเดิมและตลาดนัดพร่างพราวเต็มไปด้วยสีสัน ส่วนเด็กๆ แวะกินไอศครีมได้ที่ร้านทอรี่ ร้านไอศครีมครอบครัวท้องถิ่นที่หอมหวานอร่อยกลมกล่อมภูเก็ตยังมีการริเริ่มการท่องเที่ยวโดยอาสาสมัครเช่น เขตรักษาพันธุ์ช้างภูเก็ต เชิญชวนให้ผู้คนมาเยี่ยมชม ให้อาหารสัตว์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการสื่อสารและพฤติกรรมของช้าง รวมทั้งให้เหตุผลของที่พักหรูหราในภูเก็ต ในส่วนของภาคอีสานของไทย TIME ได้ให้เหตุผลเกี่ยวกับภาคอีสานไว้ ในเรื่องของอาหารที่ดี เคยมีร้านอาหารอีสานในอเมริกาได้รางวัลมาแล้ว อีสานเป็นภูมิภาคที่แปลกใหม่ของประเทศไทย ซึ่งเต็มไปด้วยนาข้าว มีอุทยานแห่งชาติ และมีโบราณสถานอารยธรรมขอม ซึ่งเทียบได้กับนครวัด และปัจจุบันมีร้านอาหารที่มิชลินแนะนำในปีนี้อีกด้วย ทุกท่านคิดเห็นเช่นไร คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ และแอดมินต้องขออภัยหากออกเสียงไม่ถูกต้อง หากข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใด ช่วยคอมเมนต์แนะนำเพื่อเป็นการพัฒนาในโอกาสต่อไป และถ้าท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมฝากกดถูกใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ